สวัสดีค่ะนะคะ นักเรียนวันนี้เรียนคณิตศาสตร์นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงและพื้นที่ของวงกลมนะคะ ก็โจทย์ปัญหาลักษณะโจทย์ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาก็จะประกอบไปด้วย การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนาะเราเรียนมาหลายรอบละน่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่า เวลาเราเจอโจทย์ปัญหาต้องอ่านโจทย์ปัญหา แล้วก็ไปวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ แล้วก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ตามขั้นตอนนี้เลย วางแผนแล้วก็แก้โจทย์ปัญหาเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัด ของเราที่หน้า 57 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดประกอบไปเลยนะคะ นักเรียนจะได้ทำไปพร้อมกันเลยนะ แล้วช่วยกันตอบนะคะ โจทย์หน้า 57 นะคะ เป็นโจทย์ ที่บอกว่าสระน้ำนะคะ สูบลม รูปวงกลม มีรัศมียาว 76 เซนติเมตร ความยาวรอบวงนะคะ ขอบสระเนี่ยยาวทั้งหมดกี่เซน นะคะ ยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตร กำหนดให้ค่าพายนะคะ ประมาณ 3.14 ทีนี้เนื่องจากว่าโจทย์ในแบบฝึกหัดมันไม่มีรูปนะคะ อันนี้เป็นรูปประกอบคุณครูหยิบรูปประกอบมานี่คือ สระว่ายน้ำที่เขาสูบลมนะคะ เป็นลักษณะเป็น วงกลมแบบนี้ใช่ไหมฐานเป็นรูปวงกลม มีรัศมียาว 76 เซนถ้าสมมติว่าคุณครูได้รูปมาแบบนี้นะคะกำหนดให้ รัศมีนะคะ รัศมีคือจุดกึ่งกลางนะคะ ลากไป อีกปลายอีกข้างหนึ่งมันจะไปแตะอยู่ที่เส้นรอบวงใช่ไหมรัศมียาวเท่ากับ เท่าไหร่คะลูก รัศมียาวเท่าไหร่คะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย 76 เซนติเมตรนะคะ 76 เซนติเมตรทีนี้ มาดูก่อนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ตอบได้ไหมสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร เส้นอะไรคะนี่เนี่ยคะสระว่ายน้ำสูบลมนะคะ รูปวงกลมมีรัศมียาว 76 เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะกำหนดอะไรให้อีกคะ กำหนดให้ค่าพายนะคะ มีค่าประมาณ 3.14 ค่าพายมีกี่ค่า จำได้ไหม ค่าพายมีกี่ค่า มีค่าที่เป็น ทศนิยมใช่ไหมก็คือ 3.14 กับอีกค่าหนึ่งก็คือค่าที่เป็นเศษส่วนนะคะก็คือเศษ เท่าไหร่ลูกจำได้ไหม ที่เป็นเศษส่วนอะ
1/2
22/7 ใช่ไหมคะ
22 โอ้โหเยี่ยมมากนะคะ 22/7 นะคะเป็นอีกค่าหนึ่งแต่โจทย์ข้อนี้กำหนดให้เป็น 3.14 เนาะโจทย์กำหนดให้เป็นอะไรเราก็ใช้ตัวนั้นคำนวณนะคะเพราะนั้นสรุปนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีนะคะ นักเรียนมีแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือสระน้ำสูบลมนะคะรูปวงกลม มีรัศมี ยาว76เซนติเมตรนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือค่าพายค่ะพายมีค่าประมาณ 3.14 อันนี้คือ2อย่างที่โจทย์กำหนดให้ทีนี้ไปดูสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนลองดูซิโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ให้เราหาอะไรคะ ให้หา อะไรเอ่ย
ความยาว
ใช่
ความยาวครับ
ความยาวรอบวงนะคะขอบสระนะคะความยาวรอบวงขอบสระนะคะนี้ยาวทั้งหมดกี่เซนความยาวรอบวงขอบสระก็คือความยาวอะไรของวงกลมคะ ความยาวรอบอะไร
รอบรูปครับ
ใช่คือความยาวรอบรูปจำสูตรได้ไหม สูตรความยาวรอบรูปวงกลมจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมเดี๋ยวเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือความยาว รอบวง นะคะขอบสระ เนาะ โอเคนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามทีนี้ ขั้นต่อไปค่ะเป็นขั้นของการแก้ เขาเรียกอะไรวางแผนเนาะเราจะใช้วิธีการอะไรในการ แก้ปัญหาเราจะวางแผนยังไง ทำยังไงถึงจะรู้ความยาวรอบรูปหรือรอบวงกลมรอบเส้นวง เราสามารถหาได้จากสูตรอะไรนะ สูตรอะไรจำได้ไหมความยาวรอบเส้นเนี่ยรอบเส้นวงกลมอ่ะจำได้ไหม หาได้จาก สูตรอะไรคะจำได้ไหมสูตรวงกลมมีอยู่2สูตรคือสูตรพื้นที่กับสูตรความยาวรอบวง ความยาวรอบวงกลม ข้อนี้เราจะแก้โจทย์ปัญหาโดยการใช้สูตรความยาวรอบวงกลมเนาะ2สูตรว่าอะไรนะ2อะไรคะ2 2 พาย r นะคะเราต้องใช้สูตรนี้ในการหาความยาวรอบวงกลมก็คือตรงนี้ค่ะเนี่ยความยาวรอบวงนะคะใช้สูตรนี้ในการแก้ปัญหาเอาละทีนี้เราจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรู้ค่าอะไรบ้างนะคะค่าพายเรารู้แล้วเนาะโจทย์ให้มาแล้วนะคะ r คือรัศมีรัศมีรู้ยังรัศมีโจทย์ให้มาไหมเราจะพบว่าโจทย์ให้มาแล้วง่ายเลยแบบนี้เราสามารถแทนค่าได้เลยนะคะอ่ะขั้นวางแผนก็คือหาได้จากสูตรนี้นะคะสูตรความยาวรอบวงกลมนะคะอ่ะทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็เลยเป็น2 พาย r นะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2 พาย r มาแทนค่ากันนะคะสระรูปนี้นะคะสระน้ำนะคะที่เป็นตัวสูบลมเนี่ยรัศมียาวเท่าไหร่เท่าไหร่คะรัศมียาวเท่าไหร่ถ้าจากโจทย์รัศมียาวเท่าไหร่คะตรงนี้76นะคะยาว76เซนนะคะยาว76เซนเพราะฉะนั้นก็แทนค่ายาว76เซนติเมตรทีนี้ถามว่าความยาวรอบวงเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่าลงในสูตรเลยนะคะ2นะคะคูณพายในที่นี้โจทย์กำหนดให้เป็น 3.14 เราเขียนไป 3.14 คูณกับรัศมีในที่นี้ยาวเท่าไหร่76ใช่ไหมคะก็แทนค่านะคะตรงนี้งงไหม2 พาย r นะคะตรงนี้นะ2 พาย r แทนค่าได้เป็น2คูณ 3.14 นะคะคูณ r ก็คือ76เอาละทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็มาหาผลลัพธ์กันเลยนะคะคูณนะคะค่อยๆคูณไปอ่ะช่วยกันคูณหน่อยเอา 3.14 คูณกับ2สิได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอาช่วยกันคูณค่ะมา2คูณกับ4ได้เท่าไหร่หรือใครได้คำตอบแล้วได้เท่าไหร่คะได้ไหมช่วยกันคูณหน่อยเร็วอ่ะคูณด้วยกันก็ได้อ่ะ2คูณ4มา2คูณ4เป็นเท่าไหร่คะ2 4เท่าไหร่แล้วช่วยกัน
8ค่ะ
โอเค2 4 8เนาะ2คูณ1เป็น 2เนาะต่อไป2คูณ3
หกค่ะ
2คูณ โอเค2คูณ3เป็น6นะคะทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะเพราะอะไรคะเพราะตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้นะคะ มีอยู่2ตำแหน่งคำตอบออกมาต้องเป็น2ตำแหน่งโอเคยังไม่จบนะยังไม่จบ เพราะว่ายังเหลือตัวคูณอีก1ตัว ใช่ไหมตรงนี้เราคูณแล้วนะคะคูณแล้วได้ 6.28 เนาะทีนี้เหลือ76นะคะเราต้องเอา76ไปคูณด้วยครูขอลบก่อนนะ ช่วยกันนะคะ คูณกับ76นะ6คูณ8นะคะ6 8เท่าไหร่นะ6 8 48ทด4ไป6คูณ2ช่วยกัน6 2บวกอีก4เป็นเท่าไหร่ลูก6 2 12บวกอีก4เป็น10 6ทด1นะคะอ้าว6คูณ6 6 6 36บวกอีกตัวทด1เป็น37เนาะต่อไปค่ะตัวสุดท้ายละ7นะคะ7ตัวคูณนะคะเอา7 8 56อ้าวใส่6ทด5ทด5 7 2เป็น14ใช่ไหม14บวกอีก5เป็น19ต่อสุดท้ายละ7 6 42บวกอีก1เป็น43บวกกันลงมา ได้8ได้12ทด1นะ เป็น17ทด1เป็น6เป็น7บวกอีก1เป็น ถูกไหมเนี่ยตรงนี้เป็น4โอเคเราได้คำตอบออกมาแล้วนะคะได้คำตอบออกมาแล้วทีนี้ คำตอบของเราเนี่ยต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งลองสังเกตดูสิตรงนี้ตัวตั้งของเรานะคะ ตัวตั้งของเราคือมี2ตำแหน่งเนาะตัวคูณ ไม่มีทศนิยมนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบข้อนี้จะมีคำตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งค่ะ ข้อนี้จึงตอบ477ทันไหมคะเนี่ยทันไหม ทันไม่ทันสงสัยตรงไหนถามนะ นี่เป็นแบบฝึกหน้า57นะคะนักเรียน ตรงนี้นักเรียนต้องเอาลงสมุดด้วยนะคะงานที่มอบหมายของคุณครูในวันนี้ก็คือนักเรียนจะต้องทำข้อนี้นะคะลงในแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้แล้วค่ะว่าความยาวรอบวงนะคะขอบสระนี้ยาวทั้งหมด 477.28 นะคะเซนติเมตรนะคะ อ่ะโอเค เป็นยังไง สงสัยไหมข้อนี้สงสัยไหม เสร็จแล้วยังเอ่ย ไปต่อข้อต่อไปเลยไหมคะ ต่อข้อต่อไปเลยไหม นักเรียน ข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของพื้นที่นะคะ เป็นโจทย์เกี่ยวกับพื้นที่นะคะ หน้า 60 หน้า 60 ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 หน้า 60 นะ ข้อนี้ก็จะเป็นงานที่คุณครูมอบหมายเหมือนกัน นักเรียนจะต้องทำโจทย์ข้อนี้ลงในแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ ดูโจทย์เลยนะคะ หน้า 60 นะ ป้ายร้านอาหารเป็นรูปวงกลมนะคะ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ยาว 30 เซนติเมตร ป้ายร้านอาหารนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร กำหนดให้พายมีค่าประมาณ 3.14 อ่ะ โอเค ทีนี้โจทย์ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันในแบบฝึกหัดไม่มีรูปประกอบนะคะ แต่คุณครูทำมาประกอบให้นักเรียนนะ ตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่ารูปนี้นะคะ เป็นรูปป้ายร้านอาหารนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 30 เซนติเมตร อ้าว เส้นผ่านศูนย์กลางลากจากไหนไปไหนอะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ลากจากจุดปลายนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ จะอยู่ที่ขอบของเส้นรอบวงนะคะ อันนี้ยาว 30 เซนนะ ยาว 30 เซนติเมตร เอาล่ะ ทีนี้ อันนี้รูปประกอบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถาม มาวิเคราะห์โจทย์กันว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง ย้อนกลับขึ้นไปดู สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรนะ ไหนลองตอบสิ ป้ายอะไรคะ
ป้ายร้านอาหารเป็นรูปวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง30 เซนติเมตรครับครู
โอ้โห เก่งมากค่ะ มีอะไรอีกคะที่โจทย์กำหนดให้นอกจากอันนี้อะไรคะ ค่าอะไรคะ
พายอะไรอะครู
ใช่ ค่าพายโจทย์กำหนดมาให้นะคะ ประมาณ 3.14 นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ 2 ประโยคเอาไปเขียนเลยค่ะนักเรียน เขียนลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ป้ายร้านอาหาร เป็นรูปวงกลมนะคะ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 30 เซนติเมตรนะคะ อ่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือค่าพายนะคะ ประมาณ 3.14 อ่ะโอเค นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ไปดูสิ่งที่โจทย์ถามกันบ้าง โจทย์ถามหาอะไรคะ
ป้ายร้านอาหารนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรครับ
โจทย์ถามหา อ๋อถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะอ่ะเอาตรงนี้นะคะ ไปลอกลงไปเลยนะคะ ก็คือ ร้าน อาหารป้ายนะคะ ป้ายร้านอาหาร มีพื้นที่ กี่ตาราง เซนติเมตร อ่ะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวางแผนเนาะวางแผนว่าเราจะใช้วิธี ใดในการแก้โจทย์ปัญหาเพื่อหาพื้นที่ ถูกไหมโจทย์ให้หาพื้นที่ พื้นที่นี้เป็นรูปอะไรคะ พื้นที่นี้เป็นรูปอะไรคะ ป้ายเป็นรูปอะไรอ่ะ รูปวงกลมเพราะฉะนั้น
วงกลมครับ
ถูกต้องเราจะต้องหาพื้นที่วงกลมจำสูตรพื้นที่วงกลมได้ไหม พาย r กำลังอะไร
พาย สองครับ
อ๋อโหเก่งมากจำได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะเราจะแก้ปัญหานะ วางแผนโดยการหา นะคะ หาได้จากสูตรนะคะ พื้นที่ วงกลมค่ะ ก็คือพาย r กำลัง2นะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวลงนี้นะ ไปแก้โจทย์ปัญหากันอ่ะไปสู่ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือพาย r กำลัง2ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหม ทีนี้การที่เราจะแทนค่าลง ในประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ย เราต้องรู้ค่าอะไรบ้างแน่นอนนะคะ เราต้องรู้ค่าพาย ซึ่งค่าพายเนี่ยเรารู้แล้วถูกไหมเพราะโจทย์กำหนดให้ แต่ว่าค่า r หรือว่ารัศมีโจทย์กำหนดให้ไหมอะ ถ้าดูจากโจทย์นะคะ ไม่ได้บอกมาให้ เราตรงๆ แต่บอกเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหม เราสามารถหารัศมีได้จากเส้นผ่านศูนย์กลาง หาได้ยังไงจำได้หรือเปล่า อ่ะก่อนอื่นดูก่อนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือความยาว เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ยาว 30 เซนติเมตร แต่ถ้าอยากจะหารัศมี หาได้ยังไงจำได้ไหมคะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือตรงนี้ใช่ไหมเส้นผ่าศูนย์กลาง รัศมีคืออะไรคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางของเราเนี่ยมันยาว 30 เซนค่ะ รัศมีคือแค่ช่วงนี้นะคะ รัศมีของเราคือช่วงนี้แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นครึ่งของ 30 คือเท่าไหร่ เท่าไหร่ ได้ไหม
อะไรเหรอครับครูเครื่องของสอง
ครึ่งหนึ่งของใช่ครึ่งของ 30 เราจะ
20หรือเปล่าครู
หาครึ่งหนึ่งของสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยหาได้ยังไง อย่างเช่นครึ่งของ 10 คือเท่าไหร่
ห้าครับ
ใช่ ครึ่งหนึ่งของ 10 คือ 5 ครึ่งหนึ่งของ 4 คือเท่าไหร่
สองครับ
ใช่ทำไมถึงรู้นักเรียนใช้ยังไงวิธีการอะไร
หารครู
หารด้วยอะไรคะ หารด้วยอะไร
10
ครึ่งหนึ่งของ
คุณครูคะครึ่งหนึ่งของ30คือ15หรือเปล่าคะ
ใช่ ถูกต้อง
ห้า
หารด้วยอะไรคะ
โอ้โหรู้ได้ไงวะว่าจะตอบแล้วโอ้โห
หารด้วยอะไรคะ ไหนบอกเพื่อนๆสิคะ หารด้วยอะไรคะ
ห้าครู
ครึ่งหนึ่งของ 10 คือ 5 ถูกไหม ครึ่งหนึ่งของ 4 คือ 2 ครึ่งหนึ่งของ
อ่ะ
6 คือ 3 ถูกไหม ครึ่งหนึ่งของอะไรอ่ะ ครึ่งหนึ่งของ 20 ก็คือ 10 หารด้วยอะไร ครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอบ 15 ถูกแล้วนะคะ ครึ่งของ 30 คือ 15 คือการหารด้วย 2 นะคะ เอา 2 ไปหารนะคะ เราก็จะได้ออกมา ถ้าเขาให้ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมา อยากรู้รัศมีหาได้โดยการเอา 2 ไปหารนะคะ เพราะว่ารัศมีเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เนี่ยเห็นในรูปสีเขียวๆคุณครูไหม เนี่ยรัศมีมันแค่นี้เองนะคะ แต่เส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นสีชมพูนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางคือความยาวสีชมพูนี่นะคะ นี่ยาวจากนี้ถึงนี่นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าช่วงนี้นะคะ ช่วงตรงนี้ 15 นะคะ ทางนี้ก็ 15 ด้วย รวมกันเป็น 30 นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางจะยาวเป็น 2 เท่าของรัศมีนะคะ อ่ะ โอเค ให้ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมา อยากรู้ว่ารัศมียาวเท่าไหร่ เอา 2 ไปหาร เรารู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้รัศมีคือ 15 เราก็สามารถแทนค่าลงในสมการนะคะ เราแทนค่าลงในประโยคสัญลักษณ์ของเราได้นะคะ อ้าว ไปแทนค่ากันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นค่าพายในที่นี้โจทย์กำหนดเป็น 3.14 นะคะ รัศมีในที่นี้ของเราคือ 15 เราคำนวณออกมาแล้วว่ายาว 15 แต่ 15 คูณกันถึง 2 ตัวนะคะเหตุที่คูณกัน2ตัวเพราะอะไรนี่ไง เพราะว่าสูตรนะคะเขาบอกว่า r กำลังสอง r กำลัง r คูณกัน2ตัวนะคะก็เอารัศมีคูณกัน2ตัวนะคะจึงได้เป็นแบบนี้ออกมาทีนี้มาหาผลลัพธ์กันมาช่วยกันหาผลลัพธ์นะว่าข้อนี้นะคะตอบเท่าไหร่เริ่มจากอะไรก่อนดีเดี๋ยวเราเริ่มจาก15คูณ15ก่อนเนาะ มาช่วยกัน15นะคะคูณ15ใครคูณ ใครท่องแม่15ได้มั่ง ได้ไหมแม่15คูณได้ไหม15 15เป็นเท่าไหร่
30ครับ
15คูณ15นะลูกไม่ใช่บวกนะครับ15คูณ15เป็นเท่าไหร่ถ้าเราท่องแม่15ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคูณทีละตัวก็ได้นะคะเอาคูณทีละตัวค่ะ5คูณ5
10ครับ
5คูณ5เป็น
10
25ลูกท่องแม่5 นะครับ
ใส่ศูนย์เพิ่มหนึ่งครู
5คูณ5เป็น25ใส่5ทด2นะคะ5คูณ1เป็น5บวกอีก2นะคะตัวทดนะคะเป็น7 นะ
7
โอเค
ค่ะ
โอเคถูกค่ะ ถูกแล้ว
โอ
ต่อ้ ทีนี้เดี๋ยวยังไม่จบนะคะยังมีแม่1อีกเนาะ5คูณไปแล้วต่อไปเอา1คูณนะคะ1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะคะ1คูณ5ได้1โทษที1คูณ5ได้5เนาะ1คูณ1ได้1โอเคทีนี้เดี๋ยวหาผลรวมได้เท่าไหร่ ได้5ได้12เนาะโอ้คำตอบออกมาแล้ว แต่คำตอบนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะเพราะอะไรเพราะว่า เรายังคูณไม่ครบนะคะตรงนี้คูณแล้วได้เท่านี้ใช่ไหมแล้วยังเหลือตัวคูณอีกก็คือ 3.14 เพราะฉะนั้นต้องคูณต่อค่ะ ไปช่วยกันคูณ ต่อนะ ตรงนี้ดีกว่า314นะคะ 3.14 คูณ225อ้าวคูณค่ะ คูณทีละตัวนะคะคูณทีละตัวค่อยๆคูณไม่ต้องรีบนะคะเลขมันเยอะเดี๋ยวมันจะคูณผิดเนาะช่วยกันใช้แม่5คูณค่ะ5 4
20ครับ
ครับใส่0ทด2นะคะ5คูณ1
5ครับ
5บวกอีก2เป็น
7ครับ
7โอเคต่อไป5คูณ3
5ครับ
15นะคะโอเค5คูณเสร็จแล้วหมดแล้วเนาะต่อไปเอาแม่2คูณนะคะเดี๋ยวเอาแม่2ตัวนี้นะคะคูณนะคะ
8ครับ
2คูณ4เป็นเท่าไหร่
8ครับ
โอเค2คูณ1เป็น
สองครับ
2อ่ะ2คูณ3เป็น
หกครับ
6โอเคค่ะครบแล้วแต่ทีนี้ยังไม่หมดยังมี2ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ2ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแต่เนื่องจากว่า2ตัวนี้มันเหมือนกันผลลัพธ์มันต้องออกมาเหมือนกันเนาะเพราะนั้นครูขอเขียนเลยนะผลลัพธ์มันต้องออกมาเป็น8
หกสองแปด
2 6ตรงนี้เหมือนกันนะคะเหมือนกับตัวข้างบนตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราบวกกันลงมา ได้0 8บวก7เป็น15เนาะทด1อ่ะ2บวกกับ8เป็น10 10บวก5 15เนาะบวกอีก1 เป็น
ครับ 16ครับ
โอเค16ใส่6ทด1นะคะ1บวก1เป็น2บวกอีก6 2บวก 6 8 8บวกอีก2
แปด 10ครับ
10ทด1เอา1บวก6เป็น
เจ็ดครับ
โอเคเยี่ยมยอดจบแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
นะคะทีนี้ทศนิยมของเรามีกี่ตำแหน่ง ดูซิมีกี่ตำแหน่ง มีกี่ตำแหน่งคะ
สองตำแหน่ง สองตำแหน่งครับ
ใช่ เก่งมาก2ตำแหน่งค่ะใส่จุดไป จบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
706 ห้า
เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะว่าป้ายร้านอาหารนี้นะคะมีพื้นที่ 706.50 ตารางเซนติเมตรค่ะ โอเค เรียบร้อยนักเรียนก็สามารถ ทำลงใส่ในแบบฝึกได้เลยอันนี้เราถือว่าเราช่วยกันทำในห้องเรียนเนาะ เก่งมากเลยนะคะสามารถตอบคำตอบได้คำถามได้ มีใครสงสัยตรงไหนไหมข้อแบบฝึกแรกนะคะจะเป็นแบบฝึกการหาความยาวรอบวงโดยใช้สูตรอะไรนะจำได้ไหม2พาย
ห้าครับ
ใช่2พาย r นะคะความยาวรอบวงกลมนะคะถ้าจะใช้สูตรพื้นที่วงกลมใช้สูตรพาย r กำลัง
ยกกำลังสองครับ
ใช่กำลังสองเราใช้อยู่2สูตรนี้นะคะสำหรับวงกลมเลือกใช้ให้ถูกนะคะเลือกใช้ให้ถูกโจทย์ถามอะไรใช้ให้ถูกสูตรนะคะแล้วที่สำคัญต้องแทนค่าให้ถูกด้วยถ้าแทนค่าไม่ถูก ก็จะทำให้เราได้คำตอบผิดเหมือนกันนะคะเอาล่ะเป็นยังไงงานของคุณครูนะคะมีอยู่2หน้านะ คือหน้าอะไรนะ57นะคะข้อที่1กับหน้า60ข้อที่1ก็คือที่อธิบายไปตรงนี้ มีอะไรสงสัยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะแล้ว
วันนี้เรียนน้อยมากเลย
ใช่ไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
คน
โอเค ถ้าไม่มีอะไรนะคะหรือว่าสงสัยตรงไหนจะถามคุณครูเพิ่มเติมก็สามารถทักถามคุณครูได้นะคะ
ไม่มีครับครู
ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมติดตามงานนะคะ ติดตามงานทุกวิชา นักเรียนอย่าปล่อยให้ค้างคางานนะคะ เรื่องของความรับผิดชอบในการติดตามงานสำคัญนะลูก เดี๋ยวจะสอบแล้วเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตอนหลังนะคะ
สวัสดีครับคร
สวัสูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ